สวัสดีครับ ช่อง THE MHADEAW ครับ ก็ขอบคุณทุก Subscribe ไลค์แชร์และก็คอมเมนต์รวมถึง donate ด้วยนะครับ ตอนนี้ตอนที่ 2259 กับตอนที่มีชื่อว่ากลับมาปราสาทหินอีกครั้ง เวนเอ้ยทำไมพวกเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ฮันเซนตอบสนองอย่างรวดเร็วและสั่งให้อสูรกาแล็กซี่กลับลงไปในแม่น้ำอันมืดมิด ก่อนที่อสูรกาแล็กซี่จะหนีลงไปภายในน้ำฮันเซนก็รู้สึกได้ว่าพลังอันน่าสะพรึงกลัวกำลังเข้ามาหาเขาในเวลาไม่ถึงวินาทีน้ำในแม่น้ำก็สลายกลายเป็นความว่างเปล่าฮันเซนเรียกใบเสมาราชาแมลงปีศาจออกมาเพื่อป้องกันการโจมตีที่น่ากลัวนั่นแต่โล่ป้องกันของเขาก็ได้รับความเสียหายอย่างมากมันกำลังจะแตกสลายอย่างสมบูรณ์โชคดีที่เอ็ดเวิร์ดยังไม่คิดจะฆ่าฮันเซนจนกว่าพวกเขาจะรู้ว่าวัตถุโบราณอยู่ที่ไหนถ้าเกิดพวกเขาฆ่าฮันเซนตายไปซะเดี๋ยวนั้นและเกิด ฮันเซนไม่มีวัตถุโบราณอยู่กับตัวมันก็จะมีโอกาสที่พวกเขาจะหามันไม่เจอถ้าพวกเขาเพียงแค่ต้องการจะฆ่าฮันเซนอย่างนั้นแล้วใบเสมาราชาแมลงปีศาจก็ไม่มีทางที่จะรอดจากการโจมตีของพวกเขาไปได้ ถึงอย่างนั้นใบเสมาราชาแมลงปีศาจก็ไม่สามารถใช้ป้องกันได้อีกต่อไปดังนั้นฮันเซนจึงเก็บมันกลับไป หลังจากที่ฮันเซนป้องกันการโจมตีครั้งแรกอสูรกาแล็กซี่ก็วิ่งเข้าไปภายในกำแพงเพื่อที่จะหนีไปแต่กำแพงหินไม่เพียงพอที่จะหยุดเอ็ดเวิร์ดได้พลังที่น่ากลัวห่อหุ้มร่างกายของเขาและถูกปล่อยเข้าไปใส่ในกำแพงหินทำให้เกิดเป็นเส้นทางที่ทอดยาวไปกว่า 1,000 เมตรฮันเซนชักนำอสูรกาแล็กซี่ให้เปลี่ยนเส้นทางมันดูเหมือนว่าคนที่กำลังไล่ล่าพวกเขามีพลังเพียงพอที่จะทำได้ทุกอย่างกำแพงหินใต้ดินไม่ต่างอะไรจากฟองสบู่สำหรับพวกเขาที่ไหนก็ตามที่ฮันเซนหนีไปพวกเขาก็สามารถไล่ตามไปได้อย่างรวดเร็วมันเหมือนกับว่าพวกเขามีเครื่องสะกดรอยตามฮันเซนถึงแม้ฮันเซนและอสูรกาแล็กซี่จะนำหน้าพวกเขาไปแต่ฮันเซนก็ไม่สามารถสลัดพวกเขาหลุดไปได้ ฮันเซนเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเจ้ามอบของมาให้กับข้าแล้วเจ้าจะมีชีวิตรอดอยู่ต่อไปกุนซือไหวพูด สิ่งนั่นคือของของข้าทำไมข้าต้องมอบมันให้เจ้าด้วย ฮันเซนถามขณะที่ยังคงหนีต่อไป แผ่นหินนั่นไม่ใช่ของของพวกเขา ดังนั้นฮันเซนจึงไม่มีแผนที่จะส่งมันให้กับพวกเขา เจ้าไม่มีทางเลือก ถ้าเจ้าอยากที่จะมีชีวิตอยู่ เจ้าก็ต้องมอบมันมา เจ้าอยากจะมีชีวิตต่อ หรือเจ้าอยากที่จะตายเพราะมัน ราชาอัศวินไอซ์บูพูด ข้าอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อ แต่ข้าก็อยากที่จะเก็บมันเอาไว้ด้วย ฮันเซนพูด เนื่องจากเอ็ดเวิร์ดยังไม่คิดที่จะฆ่าฮันเซนทำให้มีกำแพงหินเหลือพออยู่บ้าง ด้วยเหตุนั้นฮันเซนจึงสามารถหนีไปจากการจับกุมได้ แต่เขาไม่สามารถหนีไปได้ต่อไป ฮันเซนกัดฟันและให้อสูรกาแล็กซี่พาเขากลับไปที่ปราสาท ราชินีจิ้งจอกยังไม่หายโกรธ และจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมา เมื่อเธอหันไป เธอก็เห็นฮันเซนและอสูรกาแล็กซี่กลับเข้ามา ฮันเซนมองไปที่ราชินีจิ้งจอกและยิ้มออกมาอย่างเก้ๆกังๆ ราชินีจิ้งจอกคนสวย ข้าลองคิดดูแล้ว ข้าคิดถึงท่านมากเกินไป ข้าจึงอดไม่ได้ที่จะกลับมา ราชินีจิ้งจอกเห็นเขา เธอก็ขมวดคิ้ว มันเหมือนกับว่าเธอพยายามจะฟังอะไรบางอย่าง ในที่สุดเธอก็หลีตาและยิ้มให้กับฮันเซน ดูเหมือนเจ้าจะไปละเมิดคนอื่นเข้าสินะ พวกเขาได้มาอยู่ด้านนอกปราสาทเรียบร้อยแล้ว และพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งกันทั้งนั้นเลย นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร ท่านจะเมินเฉยต่อคนพวกนั้นก็ได้ เพราะยังไงซะ พวกเขาก็พังการป้องกันมาที่นี่ไม่ได้อยู่แล้ว คนสวยพวกเราควรที่จะเริ่มเกมจูบของพวกเรากันต่อดีไหม ฮันเซนพูดพร้อมกับไอกบเกลื่อน ในตอนนี้ข้าอยากจะเล่นบางสิ่งที่ตื่นเต้นยิ่งกว่า ราชินีจิ้งจอกสะบัดมือของเธอ หลังจากนั้นพลังที่มองไม่เห็นก็เข้ามามัดตัวของฮันเซนกับอสูรกาแล็กซี่ราวกับเชือก เธอแขวนพวกเขากับหนึ่งในคานของปราสาทโดยการห้อยหัวลงมา ราชินีจิ้งจอกหยิบแส้ขึ้นมาและเดินเข้ามาหาฮันเซนที่ถูกแขวนอยู่ เธอลูบแก้มของฮันเซนและยิ้ม ก่อนหน้านี้เจ้าทำให้ข้าประหลาดใจอย่างมาก ข้าควรจะตอบแทนเจ้ายังไงดีนะ หลังจากนั้นราชินีจิ้งจอกก็ยกแส้ของเธอขึ้น ฮันเซนรีบพูดขอร้อง อย่าทำข้าเลย พวกเราควรจะพูดคุยกันดีๆ ในตอนนี้ข้าจะทำแบบนี้เท่านั้น ข้าไม่อยากจะพูดคุยอะไรแล้ว ใบหน้าของราชินีจิ้งจอกดูเย็นชา เธอเคยเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ในจักรวาลจีโน่ เธอเคยถูกรู้จักในฐานะผู้เจรจาที่เก่งกาจ และแม้แต่การเจรจากับยอดฝีมือระดับเทพเจ้าก็ไม่ทำให้เธอเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เธอเกลียดหานเซินอย่างที่สุด และตอนนี้เธอก็อยากจะสั่งสอนบทเรียนให้กับเขาเหนือสิ่งอื่นใด ขณะที่พวกเขาพูดคุยกัน ราชินีจิ้งจอกก็ยกแส้ในมือขึ้น เธอต้องการจะมอบบทเรียนที่ไม่มีวันลืมให้กับเขาเพื่อที่จะระบายความโกรธของเธอ คนสวย พวกเรามาทำข้อตกลงกัน ข้าจะช่วยท่านออกไปจากที่นี่ แบบนั้นมันก็จะไม่มีเหตุผลที่พวกเราจะต้องบาดหมางอะไรกัน หานเซินรีบพูด ราชินีจิ้งจอกแปลกใจถ้าหานเซินเสนอข้อตกลงนี้ขึ้นมาก่อนหน้านี้ เธอก็คงจะไม่สนใจ แต่เขาเพิ่งจะพิสูจน์ความสามารถด้วยการหนีออกไปจากปราสาท ตอนนี้เธอเริ่มที่จะเชื่อเขา เจ้าคิดจะเล่นลูกไม้อะไรกับข้าอย่างนั้นหรอ ราชินีจิ้งจอกยิ้ม แต่ดวงตาของเธอเย็นชาอย่างน่ากลัว ถ้าข้าโกหกท่านแล้วก็ขอให้ข้าตกนรก หานเซินสาบานอย่างลนลาน ราชินีจิ้งจอกยังคงยิ้มออกมา เธอลูบแก้มของหานเซินและพูด เป็นน้องชายที่ดีอะไรอย่างนี้ เจ้ามักจะทำให้ข้าประหลาดใจอยู่เสมอ ข้าจะปล่อยให้เจ้าตายไปได้ยังไงกัน หลังจากนั้นรอยยิ้มของราชินีจิ้งจอกก็เปลี่ยนเป็นอะไรที่ดูโหดร้าย และเธอก็ใช้แส้ฟาดใส่หานเซิน แส้หนามฟาดใส่กางเกงของหานเซิน มันไปถูกกำแพงที่อยู่ด้านหลังของหานเซินและร่างกายท่อนล่างของหานเซินก็เปลี่ยนเป็นน้ำแข็ง ถ้าเจ้าหลอกข้าอีกครั้งละก็ข้าจะจับเจ้าทำหมันซะ ราชินีจิ้งจอกพูดอย่างเย็นชา หลังจากนั้นเธอก็หันกลับไปนอนลงบนเตียงหยกและมองมาที่หานเซิน บอกข้ามาว่าเจ้าจะช่วยข้าออกไปได้ยังไง ที่นี่คือที่ไหนกัน เอ็ดเวิร์ดมองกำแพงด้วยความสงสัย พวกเขาไล่ตามหานเซินต่อไปด้วยการทำลายกำแพงหินที่ขวางทาง แต่เมื่อมันไปถึงจุดนั้น พวกเขาก็ไม่สามารถทำลายกำแพงหินตรงหน้าได้อีก แม้แต่พลังของราชาอัศวินไอซ์บูก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายใดๆต่อกำแพงหินได้ เอ็ดเวิร์ดเริ่มที่จะทำลายหินรอบๆ และไม่นานพวกเขาก็รู้ตัวว่าตรงหน้าพวกเขาคือปราสาทหินที่อยู่ใต้ดิน ซึ่งแม้แต่พลังของพวกเขารวมพลังกันก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ ข้าเชื่อว่าฮันเซนซ่อนอยู่ในปราสาทแห่งนี้ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้พลังของข้าทำให้หาที่อยู่ของพวกมันไม่ได้ กุนซือไว้พูดขณะมองไปที่ปราสาทหิน กุนซือไว้ มันมีหนทางไหนไหมที่พวกเราจะเข้าไปในปราสาทหินนั้นได้ เอ็ดเวิร์ดถามอย่างมีมารยาท ข้าไม่ถนัดในเรื่องอะไรแบบนี้ กุนซือไว้ส่ายหัวของเขา ข้าไม่รู้ว่าใครกันที่เป็นคนสร้างปราสาทหินนี้ขึ้นมา แต่ถ้าพลังของพวกเรารวมกันก็ยังไม่พอที่จะทำอะไรมันได้ แบบนั้นคนที่สร้างขึ้นมาก็ต้องเป็นยอดฝีมือระดับเทพเจ้า ราชาอัศวินไอซ์บูพูด การใช้กำลังพังปราสาทนั่นเข้าไปใช้ไม่ได้ผล แต่ถ้าพวกเราลองขุดให้ทั่วปราสาทหิน บางทีพวกเราอาจจะหาทางเข้าได้ เอ็ดเวิร์ดพูด พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น ถ้าพวกเขาอยากที่จะหาทางเข้าไป พวกเขาก็ต้องขุดทั่วทั้งปราสาท ฮันเซนเข้าออกจากปราสาทได้ตามเส้นทางของท่อโลหะที่เป็นเส้นทางไหลเข้าออกของน้ำ ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าทางเข้าหลักอยู่ที่ไหนเช่นเดียวกัน ตอนที่ 2260 ชื่อตอนว่าความลับของผู้นำเซเครต ขุนพลโกสโบนนั้นเหลี่ยมจัดเขารวมร่างกายของท่านเข้าไปในส่วนหนึ่งของโครงสร้างของที่นี่ ถ้าจะทำลายการป้องกันของปราสาท ข้าก็ต้องทำลายร่างกายของท่านด้วยเช่นกัน การทำลายพลังป้องกันอาจจะฆ่าท่าน ฮันเซนมองไปที่ราชินีจิ้งจอกอย่างจริงจัง ว่าต่อไป เมื่อราชินีจิ้งจอกได้ยินฮันเซนพูดแบบนั้น เธอก็เชื่อเขายิ่งกว่าเดิม ถ้าร่างกายของเธอเป็นหนึ่งเดียวกับปราสาทจริง อย่างนั้นแล้วพวกเขาก็ต้องระมัดระวังอย่างมาก ถ้าจะหนีออกไป ความผิดพลาดเพียงแค่นิดเดียว นั่นอาจจะหมายถึงความตายของเธอ พี่สาวสุดสวย พวกเราค่อยพูดกันต่ออย่างมีอิสระจะได้ไหม ฮันเซนถามขณะที่มองเชือกที่รัดเขาอยู่ ราชินีจิ้งจอกสะบัดมือและปล่อยฮันเซนลงมา อสูรกาแล็กซี่ยังคงห้อยกับหัวกับหางด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง มันดูเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่กำลังจะร้องไห้ออกมา ถ้าอสูรกาแล็กซี่ทำอะไรผิด ข้าจะลงโทษเขา ได้โปรดปล่อยเขาไปเถอะ พี่สาวคนสวย ฮันเซนรีบพูด ราชินีจิ้งจอกกรอกตาของเธอ แต่เธอก็ตอบรับคำขอของฮันเซนและปล่อยอสูรกาแล็กซี่ลงมา เมื่ออสูรกาแล็กซี่เป็นอิสระ มันก็วิ่งเข้าไปหลบด้านหลังของฮันเซน มันดูหวาดกลัวต่อราชินีจิ้งจอกเป็นอย่างเห็นได้ชัด ฮันเซนถอนหายใจและพูด ฮ่า การจะออกไปจากที่นี่โดยที่ไม่ทำให้ท่านได้รับบาดเจ็บนั่นเป็นเรื่องที่ยาก แต่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าก็ทำลายการป้องกันของปราสาทโดยที่ไม่นำภัยมาสู่ตัวท่านไม่ได้ เลิกพูดจาอ้อมค้อมได้แล้ว ราชินีจิ้งจอกพูดอย่างรำคาญ ฮันเซนยิ้ม โชคดีที่ข้าถนัดในเรื่องแบบนั้น ข้ามั่นใจว่าจะพาท่านออกไปจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัย แต่ข้าเป็นแค่ดยุคคนหนึ่ง และข้ายังอ่อนแอ กระบวนการทั้งหมดเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อน และมันก็คงจะไม่สำเร็จในเวลาอันสั้น เมื่อเห็นราชินีจิ้งจอกนิ่งเงียบไม่พูดอะไร ฮันเซนก็พูดต่อ ถ้าท่านยินดีจะร่วมมือกับข้า ข้าเชื่อว่ามันจะใช้เวลาเร็วขึ้น เจ้าจะขอให้ข้าทำอะไรล่ะ ราชินีจิ้งจอกมองฮันเซนอย่างไม่เชื่อใจ ท่านเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ดังนั้นท่านก็คงจะควบคุมมันได้เล็กน้อยใช่ไหม ท่านควรจะเริ่มจากส่วนที่ท่านควบคุมได้ พวกเราจะใช้จุดอ่อนนั่นเพื่อดึงท่านออกจากแกนหลักของมัน ถ้าพวกเราแยกท่านออกจากโครงสร้างหลักได้สำเร็จ หลังจากนั้นแม้แต่พลังของท่านเองก็สามารถทำลายการป้องกันของปราสาทได้ ฮันเซนพูด แน่นอน ราชินีจิ้งจอกพูด แต่มันมีอย่างหนึ่งที่ข้าจำเป็นต้องขอพึ่งท่าน ฮันเซนพูดเสริม ราชินีจิ้งจอกรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไร ดังนั้นเธอจึงบอกเขาไปตรงๆ ถ้าเจ้าช่วยข้าออกไปได้ ข้าจะช่วยเจ้ากำจัดพวกคนที่ดักรอเจ้าอยู่ด้านนอก ขอบคุณ พี่สาวคนสวยมากๆ ฮันเซนดูดีใจ แต่จริงๆแล้วเขาไม่มั่นใจในแผนการนี้นัก ฮันเซนรอให้ราชินีจิ้งจอกทำการยึดส่วนที่มีพลังป้องกันหละหลวมของปราสาทต่อไปเพื่อถ่วงเวลาเธอเอาไว้ มันจะทำให้ฮันเซนมีโอกาสทำความเข้าใจกับพลังป้องกันของปราสาทในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ฮันเซนมอบงานนี้ให้กับราชินีจิ้งจอกเพื่อทำให้เธอดูยุ่งๆ แต่จริงๆแล้วการจะพาเธอออกไปจากคุกนั่นไม่ใช่เรื่องง่าย ด้วยเหตุนั้นเขาจึงคิดแผนการเพื่อที่จะดึงดูดความสนใจของเธอ ตอนนี้ฮันเซนยังปลอดภัยอยู่ แต่เขาต้องคิดหาหนทางที่จะหนีออกไปจากที่นี่ เขาถูกล้อมด้วยศัตรูที่น่าสะพรึงกลัว ถ้าเขาเป็นยอดฝีมือระดับราชัน บางทีเขาอาจจะฝ่าออกไปได้ แต่สำหรับในตอนนี้เขาไม่สามารถทำแบบนั้นได้ แผ่นหินนี้เกี่ยวโยงกับโบราณวัตถุของผู้นำเซเคตบางทีมันอาจจะมีประโยชน์ในตอนที่เราไปชิงตัวเสี่ยวฮวากลับคืนมา เราจะไม่ปล่อยให้มันไปตกอยู่ในมือของเอ็ดเวิร์ดไปได้ ฮันเซนตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะแสวงหาโบราณวัตถุของผู้นำเซเครตไม่ว่าจะยังไงก็ตาม แต่ในตอนนี้เขาไม่สามารถออกไปได้ และเขาก็ยังไม่รู้ว่าอนุสรณ์สถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหนกันแน่ พี่สาวคนสวย ทำไมขุนพลโกสโบนถึงได้สร้างปราสาทที่นี่ มันมีเหตุผลอะไรหรือเปล่า ฮันเซนหวังจะได้รับข้อมูลบางอย่างที่บ่งบอกว่าอนุสรณ์สถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหน ราชินีจิ้งจอกเป็นภรรยาของขุนพลโกสโบน ดังนั้นมันก็มีโอกาสที่เธอจะรู้อะไรบางอย่าง ราชินีจิ้งจอกยักไหล่ ข้ารู้ แค่ว่าเขาทำความผิดพลาดบางอย่าง ผู้นำของเซเครตจึงส่งเขามาสำรวจที่นี่ แต่ข้าไม่รู้อะไรมากไปกว่านั้นแล้ว นั่นหมายความว่ามันมีความขัดแย้งบางอย่างระหว่างพวกเขาอย่างนั้นหรอ ฮันเซนสัมผัสได้ถึงความกังวลจากคำพูดของเธอ ราชินีจิ้งจอกถูกขังอยู่มาเป็นเวลานาน และดูเหมือนว่าเธอจะชอบที่มีใครบางคนที่สามารถพูดคุยด้วยได้ ดังนั้นเธอจึงพูดต่อ ขุนพลโกสโบน เขาเป็นคนที่จงรักภักดีต่อผู้นำของเซเคตเป็นอย่างมาก เขาเป็นเหมือนกับมือขวาของผู้นำเซเคตเลยก็ว่าได้ แบบนั้นเขาจึงทำผิดพลาดถึงขนาดที่ถูกบังคับให้มาในที่แบบนี้ได้ยังไง เบื้องหลังจะต้องมีบางสิ่งเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ขุนพลโกสโบนเป็นชายที่เงียบๆ เขาไม่เคยบอกข้าว่าเขามาทำอะไรที่นี่ ฮันเซนไม่สามารถบอกได้ว่าราชินีจิ้งจอกไม่รู้เรื่องจริงๆ หรือว่าเธอแกล้งเสแสร้งกันแน่ เขาคิดอยู่ชั่วครู่และพูดขึ้นมา ข้าพบสถานที่แห่งหนึ่งที่ถูกเรียกว่าเมืองโกสโบนภายในทะเลทราย นั่นคือที่อยู่อาศัย ของเขาอย่างนั้นหรอ ราชินีจิ้งจอกขมวดคิ้ว หลังจากที่ขุนพลโกสโบนมาอาศัยอยู่ที่นี่ เขาไม่ได้ไปสร้างที่พักเอาไว้ที่ไหน ทำไมถึงมีเมืองโกสโบนอยู่ได้ บอกข้ามาสิว่าที่นั่นดูเป็นยังไง ฮันเซนบอกเธอเกี่ยวกับเมืองที่เขาค้นพบ แต่เขาไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่มันตกอยู่ในสภาพที่เละเทะ เมื่อราชินีจิ้งจอกได้ยินคำบรรยายของฮันเซน สีหน้าของเธอก็ดูจะเต็มไปด้วยอารมณ์ที่หลากหลาย หลังจากผ่านไปสักพัก เธอก็พูดขึ้นมา อย่างนี้นี่เอง ข้าเข้าใจแล้ว ท่านกำลังคิดอะไรอยู่อย่างนั้นหรอ ฮันเซนถาม ราชินีจิ้งจอกยิ้ม ถ้าข้าคาดเดาไม่ผิดแล้วก็ เมืองที่เจ้าพบ จริงๆแล้วมันก็คือที่พักของผู้นำซีเครต เมืองโกสโบนคงจะเป็นแค่เพียงด่านหน้าเท่านั้น ไม่แปลกใจเลยที่เขาไปที่นั่น ที่นั่นคืออะไรอย่างนั้นหรอ ฮันเซนรู้สึกดีใจ ในที่สุดเขาก็ได้รับคำตอบของปริศนานี้ ราชินีจิ้งจอกครุ่นคิดและพูดขึ้นมา เจ้าจะบอกข้าว่าเซเคตถูกทำลายไปเป็นเวลานานแล้ว ดังนั้นเรื่องนั้นมันไม่ได้สำคัญอีกต่อไปแล้ว ถ้าผู้นำของเซเคตยังอยู่ ข้าก็คงจะไม่กล้าพูดเกี่ยวกับมัน หลังจากหยุดไปนาน เธอก็พูดต่อ ผู้นำของเซเคตได้นำกองกำลังของเซเคตไปเอาชนะทุกสิ่งมีชีวิต และเขาก็เกือบที่จะเป็นราชาของทั้งจักรวาลจีโน่ แต่ทุกสิ่งมีชีวิตมีอายุขัยของตัวเอง และกฎนั่นก็มีผลต่อคนที่แข็งแกร่งอย่างผู้นำของเซเคตเช่นกัน ไม่มีใครต่อต้านกาลเวลาได้ และความตายก็จะมาถึงพวกเราสักวันหนึ่ง แต่ชายผู้นั้นไม่อยากที่จะตายเหมือนกับคนอื่น ดังนั้นเขาจึงแสวงหาชีวิตที่เป็นอมตะ ในการแสวงหาความเป็นอมตะ ผู้นำของเซเคตได้ทำการทดลองหลายอย่าง มันมีอย่างน้อยๆก็100การทดลอง ข้าเป็นภรรยาของโกสโบน และโกสโบนก็คือ คนที่ผู้นำของเซเครตเชื่อใจมากที่สุด ข้าจึงได้รู้เกี่ยวกับการทดลองมาจากโกสโบนบ้างนิดหน่อย แต่ข้าแค่รู้ว่าผู้นำของซีเคร็ตนั้นทะเยอทะยาน พวกเขาตรวจสอบสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหายนะบนดาวหลวนยี่ สิ่งประหลาดในหุบเขาบูลลี่ดากอน สปิริตศักดิ์สิทธิ์ในก็อดแซงชัวรี และกึ่งเทพของอวกาศ พวกเขาค้นหากุญแจของความเป็นอมตะทั้งหมดก็เพื่อผู้นำของเซเครต ราชินีจิ้งจอกพูด สปิริตศักดิ์สิทธิ์ในก็อดแซงชัวรีนั่นคืออะไรอย่างนั้นหรอ หัวใจของฮันเซนนั้นเต้นรัว แต่เขาบังคับตัวเองให้ดูเหมือนแค่เขาอยากรู้อยากเห็นเท่านั้น ข้าไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมาก เพราะมันเป็นแค่สิ่งที่ข้าเคยได้ยินจากโกรสโบนเท่านั้น ในเซเครตมันมี Xenogenetic Space ประหลาดอยู่แห่งหนึ่ง มันมีชื่อเรียกว่า God Sanctuary ผู้นำของเซเครตพยายามจะศึกษาเกี่ยวกับสปิริตที่ไม่ตายซึ่งอยู่ที่นั่น ราชินีจิ้งจอกพูดหลังจากที่ครุ่นคิด สปิริตอย่างนั้นหรอ หัวใจของฮันเซนเต้นรัว จบไปแล้วนะครับ กำลังค้างนะครับ ค้างไปด้วยกันครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ